สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW วันนี้ผมจะมารีวิว for sale นะครับผมสำหรับเจ้ารถ SUV ขนาดเล็กคันนี้กันเลยนะครับผมเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ถือว่าเล็กสุดเป็นน้องเล็กสุดเลยสำหรับเจ้ารุ่น GL นะครับผมซึ่งแน่นอนเจ้าตัวนี้คือรุ่น GLA เจ้าตัว GLA คันนี้เนี่ยมันเป็นรถ SUV ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด
Okay.
เหมาะสำหรับที่จะใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือขับรถแบบเป็นครอบครัวขนาดเล็กก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีความคล่องตัวสูง แล้วก็ไม่ใช่เป็นรถที่มีขนาดเล็กมากนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้รีวิวเจ้าตัว A-Class ไปใช่ไหมเป็นน้องเล็กสุดเลยสไตล์รถแจ๊สยาริสอย่างเงี้ยซึ่งคันนั้นเนี่ยมันก็มีขนาดที่เล็ก แล้วก็คนที่สูงแบบผมเงี้ยอาจจะแบบเวลานั่งอ่ะมันอาจจะเข้ายากนะครับผมหรือแม้กระทั่งเจ้า GLC ที่ผมเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านั้น อันนั้นก็จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ขึ้นมาที่เป็นสไตล์แบบคูเป้นะฮะก็คือจะดูสปอร์ตขึ้น ซึ่งใครที่อยากจะไปดูเนี่ยสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูสเปคมันว่ามันจะน่าสนใจที่จะซื้อหรือเปล่านะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับ ใหม่ ปิ้งไปเลยครับผม สำหรับสเปคนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลย ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบสไตล์ Mercedes Benz นะครับผมเป็นไฟหน้าแบบรูปแบบใหม่นะฮะซึ่งด้านหน้าเนี่ยตัวเนี้ยจะมีแบบ beam light ซึ่งให้แสงสว่างในตอนกลางคืน แล้วก็มีความ intelligent ไปในตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นไฟ daytime ที่ให้ความสวยงามด้วยบวกใช้ในเวลากลางวันได้ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมที่เอาไว้ใช้เวลาที่มีฝนหรือว่า มีหมอกเยอะๆนะครับผมตัวนี้ก็จะตัดหมอกได้ดีเลยนะครับด้านหน้านะครับผมจะมาพร้อมกับกระจังแบบโครเมียมด้านนะครับผมซึ่ง texture เนี่ยคือมันเป็นโครเมียมแบบเงาแหละฮะแต่ว่าเขาจะให้ผิวที่มันดูด้านๆดูสวยงามมากกว่ารุ่นเก่านะฮะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้มันจะเป็น2ชั้นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขาจะให้เป็นโครเมียมเงาแต่ว่ารุ่นนี้เขาจะให้เป็นโครเมียมแบบด้าน ซึ่งทำช่องไว้ทั้งหมด3ช่องรวมแล้วทั้งหมด12ช่องนะฮะซึ่งช่องทั้งหมดนี้มันก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นสำหรับคนที่แบบชอบความสปอร์ตหรือดูดุดันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ารถคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถแบบครอบครัวแต่เขามีการดีไซน์ให้มันดูมีความเป็นสปอร์ตเล็กๆเพื่อให้ดูแล้วมันไม่น่าเบื่อนะครับด้านล่างมาพร้อมกับชุดแต่งแบบโครเมียมด้านเหมือนกันนะครับผมซึ่งให้สไตล์ที่มันดูสวยงามเข้ากับตัวกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเจ้าเครื่องยนต์กันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์นะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินเทอร์โบ4สูบ16 วาล์วนะครับผมให้ความจุอยู่ที่ 1.6 ลิตร กำลังสูงสุดอยู่ที่ 156 แรงม้าที่ 5,300 รอบต่อนาทีนะครับผม แรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตรที่ 1,250 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีนะครับผมตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 7G DCT นะครับผมคำว่า DCT เนี่ยก็คือเป็นเกียร์แบบ Dual Clutch เจ้า Dual Clutch เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ทั้งเกียร์อัตโนมัติ และก็เกียร์ manual การที่จะใช้เกียร์ manual ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ Paddle Shift ด้านข้างตรงพวงมาลัย อัตราเร่ง0ถึง100 ใช้เวลา 8.1 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับผมสำหรับเจ้าล้อตัวนี้นะครับผมเป็นล้ออัลลอย 5 ก้านแบบโครเมียมนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขนาดล้ออยู่ที่ 18 นิ้ว รุ่นนี้จะใช้เป็นดันลอปนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับหูช้างสไตล์แบบคลาสสิกนะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความโค้งมากขึ้น แต่เจ้าตัวนี้ยังคงให้ความแบบ ดูคลาสสิกอยู่กระจกเขาให้เป็นแบบตัดแสงด้วยนะฮะเวลาแบบกลางคืนรถส่องมาเงี้ยเขาจะมีการตัดแสงให้ในตัวด้วย ก็คือเวลาแสงส่องมาพวกใครเปิดไฟสูงเงี้ยมันจะไม่แสบตานะครับผมให้มาทั้งหูช้างแล้วก็กระจกมองหลังเลย ด้านท้ายนะครับผมจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Mercedes-Benz นะครับผมที่มีการทำสไตล์แบบคริสตัลฮะให้ความหรูหรา luxury สไตล์ Mercedes-Benz ด้านล่างนะครับผมจะมาพร้อมกับชุดแต่งแบบโครเมียมเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นโครเมียมแบบด้านแล้วก็ตัวท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป็นท่อไอเสียแท้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียแบบมีไอเสียออกมาเหมือนกันนะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายเนี่ยเจ้ารถคันนี้มันเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก แต่ก็ให้ระบบไฟฟ้ามาแบบครบครันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมนี่นะครับผม ก็คือสำหรับท่านผู้หญิงเนี่ยหรือใครที่แบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ระบบนี้ช่วยได้นะครับผมก็ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้านในเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 1,000 กว่าลิตรนะครับผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดแต่ว่าความจุเนี่ยก็จะดีกว่ารถซีดานทั่วไปนะครับผมเพราะว่าสามารถพับเบาะหรือว่าเปิดตัวนี้ให้มันแบบกว้างมากขึ้นโอ่โถงมากขึ้น สามารถเก็บของที่มันมีขนาดที่สูงกว่าเงี้ยได้กว่ารถซีดาน 4 ประตู เจ้ารถคันนี้เนี่ยมันจะไม่มีการเตะขาด้านท้ายนะฮะเหมือนเจ้าตัว GLC นะครับผมที่ผมเพิ่งรีวิวไป แต่ว่าจะสามารถปิดได้ด้วยปุ่มตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นข้อเสียเปรียบนิดๆแต่ที่จริงแล้วไม่ได้จำเป็นมากนะครับผมก็ถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับภายในเจ้ารถคันนี้เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับคอนโซลหน้าที่เป็นหนังแบบ Artico นะครับผมซึ่งเป็นสีดำสวยงามนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมลวดลายแบบตะแกรงเหล็กนะครับผมเหมือนซี่ลวดนะครับผมถ้าดูใกล้ๆแล้ว ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นหนังเหมือนกันก็ซึ่งก็เป็นหนัง Artico นะครับผมแบบสีครีมนะครับผมพอเรามองแล้วเนี่ยมันตัดระหว่างดำกับครีมเนี่ยมันทำให้ดูมีความหรูหรา luxury แล้วก็บวกกับว่ามันดูแล้วสบายตานะครับผมสำหรับใครที่แบบเป็นรถครอบครัวต้องการความสบายดูหรูหราแบบสบายๆชิลๆเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าในส่วนของเบาะสีเนี่ยมันมีความหรูหรามาพร้อมกับตัวปรับเบาะแบบไฟฟ้าคู่นะผมไม่ว่าจะเป็นที่นั่งคนขับแล้วก็ที่นั่งคนข้างๆนะครับผมเจ้าตัวพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์คลาสสิกทันสมัยในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าจะให้ดูทันสมัยมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเป็นรุ่น AMG หรือว่าเป็นรุ่นที่ราคาสูงกว่านี้ เจ้าตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบวงกลมนะฮะสไตล์แบบ Porsche หรือว่า Porsche ที่มันจะดูดุดันมากกว่านี้นะครับผมเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรือนไมล์ลูกผสมระหว่างอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ตัวอนาล็อกเนี่ยก็จะเป็นเข็มวัดกิโลบวกเข็มวัดรอบนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นหน้าจอดิจิตอลที่แสดงพวกสถานะฟังก์ชัน หรือการเข้าเกียร์เวลาอุณหภูมิรถต่างๆ ได้นะครับผม ต่อมาก็คือในส่วนของหน้าจอตัวนี้เนี่ยให้เป็นหน้าจอ LCD ขนาด 8 นิ้วนะครับผม เจ้าตัวดีไซน์เองเนี่ยของเจ้าตัวหน้าจอเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ ถ้าเรามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความบางลงนะ ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ได้บางลงมาก แต่มันเป็นเพราะว่าเขามีการทำขอบด้านข้างตรงนี้ให้มันดูเฉียงลงฮะเฉียง 45 มันก็เลยทำให้ดูแล้วเหมือนด้านข้างอ่ะมันดูเพรียวบางขึ้นนะผมถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะดูหนาๆเทอะๆตัวนี้ไม่ใช่ระบบ touch screen นะเป็นหน้าจอธรรมดา ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะพร้อมกับช่องแอร์แบบใหม่นะผมสไตล์สปอร์ตแบบกากบาทตัว X นะครับผมทั้งหมด 3 ช่อง แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาอีกอย่างละช่องนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบวิทยุนะครับผมแบบคลาสสิกเลยก็คือตัวนี้เป็นรุ่นที่แบบตั้งแต่ Benz Mercedes Benz รุ่นเก่าๆมาเนี่ยตัวนี้เป็นรุ่น standard เลยนะครับผมมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถใส่เจ้าตัว SD card ตัวนี้ได้นะครับผมทำให้เราสามารถแบบโหลดเพลงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยลงมาได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น MD Audio 20 นะครับผมเจ้าตัวรุ่นตัวนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Dynamic Select นะครับผมสามารถปรับโหมดได้ทั้งหมด 4 โหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ให้ แล้วก็อันนี้เป็นไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ก็เป็นระบบออโต้ก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยเวลาเราจอดรถหรือว่าเบรกรถไว้เงี้ยไฟแดงเงี้ยรถมันจะดับอัตโนมัติ ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบปรับองศาอุณหภูมิแบบ 2 ฝั่งนะครับผมก็คือเราสามารถปรับซ้ายขวาเนี่ยอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกอากาศหมุนเวียนเฉพาะภายใน แล้วก็มีโหมดให้เลือกนะครับผมตามปกติ standard ของเจ้าตัว Mercedes-Benz เลย รถทั่วไปก็มีนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมาพร้อมกับที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยใช้เป็นตัวกล้องติดรถนะครับผมนี่ตัวนี้เลย นี่นะครับผมจะเป็นกล้องติดรถเจ้าตัวนี้เลย อันนี้ถ้าซื้อไปก็แถมไปให้นะ ก็คือจะมีหน้าจอตรงนี้ให้หน้าหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ส่องสวยงามนะผมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมองแล้วสบายตามากขึ้นนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะผมมีช่องใส่แก้วให้1ช่อง แต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมีเหล็กด้วย มันอาจจะไม่ได้ไว้อุ่นมั้งเนาะเพราะว่ามันจะมีไฟเนี่ยครับผมสีน้ำเงินตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันเอาไว้อุ่นให้แก้วมันเย็นหรือเปล่านะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีช่องใส่แก้วให้2ใบนะผมตัวนี้เป็นปุ่มปรับเอาไว้ control วิทยุครับผมหน้าจอตรงนี้เลยแบบง่ายๆด้านข้างตรงนี้พอเปิดมาเนี่ยเราก็จะพบกับทิชชู่นะครับผมอ๋อไม่ใช่นะฮะ ซึ่งถ้าเราถอดออกมาเนี่ยเราก็จะพบกับพอร์ตที่เสียบนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB นะครับผมนี่พอร์ต USB ตัวนี้จะเป็นพอร์ตเสียบกับมือถืออาจจะเอาไว้ชาร์จนะครับผมเนี่ยช่องนี้เอาไว้ชาร์จไฟเข้ามือถือหรือว่าแท็บเล็ตอะไรต่างๆนะครับผมตรงนี้ซึ่งสามารถเสียบต่อ Apple CarPlay ได้นะครับผมอันนี้ผมลืมบอกไป ใช้ฟังก์ชัน Apple CarPlay ได้ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะเหมือนด้านหน้านะครับผมก็คือมีลำโพงตรงที่เปิดประตู แล้วก็ลำโพงใหญ่อยู่ด้านล่างนะครับผมซึ่งไอตัวลำโพงใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นซับวูเฟอร์หรือเปล่า ด้านบนก็มีตัวไฟเปิดนะครับผมนี่ด้านหน้าก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับผมตอนนี้มีกล้วยวางอยู่ คือจะเป็นรถที่มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะมาพร้อมกับช่องแอร์ทั้งหมด 2 ช่องนะฮะด้านหลัง ซึ่งตัวนี้เหมาะมากเลยสำหรับยุคปัจจุบันนะเพราะว่าส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีกันแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีให้แทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วนะครับผมแล้วก็มีช่องชาร์จแบบที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมอีกหนึ่งช่องให้ แล้วก็ตัวนี้มีตะข่ายให้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะผมว่ามันนั่งแล้ว สบายหรือเปล่าโอเค อันนี้ผมสูง 180 นะฮะ พอนั่งแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกชนด้านบนนะครับผมคือนั่งแล้วก็สบายอยู่นะพื้นที่บางขาเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะครับนี่ผมปรับเบาะเอนลงมาแล้วหน่อยหนึ่งด้วยเนี่ยนะฮะก็นั่งโอเคนะสบายอยู่ตรงนี้ก็สามารถยืดขึ้นมาได้โอเค ก็ใช้ได้นะแต่ว่าคนที่นั่งหลังแล้วอ่ะเวลามองไปข้างหน้ามันจะเตี้ยเนาะเพราะกระจกเขาเตี้ยกระจกมองหน้าเขาจะแคบทำให้เวลามองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นด้านบน นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการขับขี่ของเจ้ารถคันนี้เลยนะครับผมสำหรับโหมดการใช้งานเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะสำหรับเจ้ารถ GLA คันนี้ถ้าเป็นรถแบบรถซีดานรถที่มันมีแบบสมรรถนะที่สูงกว่านี้หรือว่าเป็นรถที่มีราคาสูงกว่านี้นะเขาจะมี 4 โหมดจาก 3 โหมดนะครับผมก็คือจะมีโหมด Sport Plus ขึ้นมาตัวนั้นก็คือรีดพละกำลังอะไรที่มันสูงกว่านะครับผมเหมาะในการแบบขับแนวแบบเชิงรถแข่งหรือแบบขับสนุกมากยิ่งขึ้นช่วงล่างก็จะแข็งกระด้างนู่นนี่นั่นสำหรับโหมดแรกเนี่ยตอนนี้เป็นโหมด Eco นะฮะ สัมผัสแรกที่รู้สึกได้ก็คือเวลาเหยียบเนี่ย อัตราเร่งต่างๆเนี่ยรอบเนี่ยมันจะไม่ได้เร็วมากนะครับผมเนี่ยรอบที่ warm อยู่เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 1,000 รอบเลยนะครับผมมันก็จะไม่แรงมากแล้วก็ช่วงล่างก็จะปกตินะครับผมแล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบการขับขี่ในชีวิตประจำวันแบบประหยัดประหยัดนะครับผมแต่แน่นอนว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าการที่เราซื้อรถที่มีราคาสูงพอสมควรในตลาดเนี่ยแหละแต่เรามาขับโหมด Eco เพื่อประหยัดน้ำมันเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ make sense การขับจริงๆในชีวิตประจำวันก็จะเหมาะเป็นโหมดต่อไปเลยนะครับผมก็คือโหมด Comfort ตัวนี้นี่นะครับผมเป็นโหมด Comfort อย่างนี้นะครับมันก็จะให้ช่วงล่างที่ใกล้เคียงกับเจ้าตัว Eco เนี่ยแหละเขาจะมีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับผมก็คือรอบเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับผมรอบเนี่ยรอบเขาจะอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็การเหยียบการแซงการเร่งเนี่ยมันก็จะดีกว่าเจ้าตัว Eco แน่นอนนะคือรอบมันจะมาเร็วเวลาเหยียบของเจ้า Mercedes เนี่ยมันไม่ได้ตามเท้าเลยนะเหยียบปุ๊บปั๊บไม่ใช่ถ้าเราเหยียบนิดเดียวเนี่ยรถมัน ก็ตามรอบของมันนะฮะแต่ถ้าเราเหยียบแบบมิดด้ามมันก็จะมีรอบของมันอีกมันไม่ใช่แบบเหยียบตามเท้าตามเท้าเหมือนรถสมัยก่อนๆนะที่แบบมีสมรรถนะเนาะ benz สมัยก่อนมีนะบางรุ่นผมเหยียบมันก็ตามเท้าอ่ะแต่รถคันนี้คือมันตามรอบของมันนะมันไม่ได้ตามเท้าเรามันอยู่ที่การปรับโหมดการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเหยียบดูเล็กๆนะผมว่ามันจะรู้สึกยังไงก่อน เนี่ยนะเห็นไหมรอบมันจะมาแล้วก็ออกตัวคือไม่เร็วฮะ มันเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้ต่อไปเดี๋ยวผมไปลองโหมดสุดท้ายกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับผมก็นี่นะครับผมโหมดสปอร์ตนะครับผมเจ้าคันนี้ก็มีแค่โหมดเดียวนะครับโหมดสปอร์ต ก็รอบจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะผม 2,000 รอบช่วงล่างก็รู้สึกเลยว่ามันแข็งขึ้นมานิดนึงเลยการเหยียบการแซงเนี่ยมันก็จะทำได้ดีกว่านะผมเพราะว่ามันมีการแบบทำรอบเครื่องยนต์รอไว้เลยถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะพุ่งออกไปแบบได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเหยียบเลยนะผมตอนนี้ทิ้งระยะกับรถหน้าไว้หน่อยนึงจะได้รู้ไปว่ามันประมาณไหนนะครับผม เห็นไหมคือรอบมันจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับผมตัวรอบเครื่องยนต์แต่ว่าอัตราเร่งมันก็ตามรอบของเครื่องคือเรียกว่าไม่เร็วมันเวอร์วังแต่ว่าไม่ช้าจนน่าเกลียดเนี่ยเหยียบเห็นไหม เนี่ยมันก็มันแต่ว่ามันก็ไม่มากอ่ะมันก็จะไม่ได้แบบพุ่งกระชากโคกห้ากอะไรมากนะครับผมก็ยังมีความแบบเป็นรถบ้านอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้ารถ GLA คันนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวรถ Family นะครับผมแล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้าตัว GLC หรือ A Class นะครับผมในรุ่นแบบคลาสเดียวกันนะฮะ A ก็คือรุ่น A นะครับผม กับรุ่นที่เป็นแบบรุ่น GL นะครับก็คือถ้าเป็น A Class เนี่ยตัวเนี้ยมันมีความที่ว่ามันสูงกว่าโอโถงกว่าเล็กน้อยนะมันเหมือนรถที่แบบ A Class นะแต่ยกสูงขึ้นคนที่ตัวสูงนั่งสบายกว่าการเก็บของการขนของอะไรก็ดีกว่าเล็กน้อยนะไม่ได้มากมายแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือมันมีความเป็นรถ SUV ขนาดเล็กอะฮะมันก็จะกระทัดรัดขับสะดวกซอกแซกอะไรง่ายใครที่เป็นผู้หญิงขับไม่ค่อยเก่งเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เหมาะเลยแต่ถ้าเทียบกับ A Class ที่ผมลองอันนั้นมันเป็นรุ่น AMG ครับผมไม่แน่ใจนะเพราะผมเคยใช้ A Class มา2รุ่นน่ะมันมีรุ่นธรรมดากับรุ่น AMG มันก็จะมีโหมด Sport Plus มาให้สำหรับเจ้าตัว A Class ตัวนั้นในส่วนของเจ้าตัว GLC มันเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่มีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมาจากเจ้าตัว A เนี่ยนะฮะตัวนั้นมันก็จะเป็นรถสไตล์แบบ SUV นะแต่ที่ผมรีวิวไปมันเป็นแนวสไตล์แบบคูเป้นะต้องการความที่มันใหญ่ขึ้นสปอร์ตขึ้นหรูหราขึ้นแบบว่ามันไม่ได้แบบเหมือนรถแบบ SUV ที่ตูดตัดๆนะมันจะดูไม่ค่อยสวยสปอร์ตใช่ไหมแต่ถ้าเป็นที่เจ้าตัว GLC อ่ะมันจะดูสปอร์ตดูสวยขึ้นนะครับผมมันก็เลยแบบน่าสนใจขึ้นสำหรับคนที่แบบชอบรถใหญ่ๆสไตล์รถซีดานที่มีขนาดใหญ่นะครับก็สำหรับรถคันนี้ ยังไงมันก็เหมาะสำหรับคนชอบขนาดเล็กละกันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงมากราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1.9 ล้านนะครับผม1.9 ล้านนิดๆแต่ว่าราคาขายของผมเนี่ยผมจะขายที่ 1,550,000 บาทถ้วนนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็ลองติดต่อมาเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับผมก็สนใจก็ลองแบบติดต่อทักมาหรือว่ามาลองขับลองดูกันได้นะครับผมเจ้ารถคันนี้มันก็ขับสะดวกขับสบายในตัวเมืองแน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยปี 2019 เรียกว่าใหม่แบบสุดแล้วแหละแน่นอนว่าเมืองนอกเขาจะมีรุ่นปี 2020 แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าไทยเนาะก็ตัวนี้ก็ถือว่าใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่แบบต้องการแบบรถที่ดีๆสภาพดีๆราคาถูกอ่ะตัวนี้ลืมบอกไปไมล์เนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 30,200 นะก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปก็เป็นไมล์แท้แล้วกันนะครับผมถ้าไงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมหรือชอบคลิปก่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปมันอาจจะเรียกว่า มันเป็นไลฟ์สไตล์ครับผมคือผมมีคลิปอะไรก็เอามารีวิวเอามา ให้ดูมีทั้งคลิปตลกคลิปรีวิวของอะไรเงี้ยก็ลองดูกันแล้วกันนะครับผมใครชอบสไตล์ก็กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมถ้าไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม See you again ไปส่งแฟนก่อนนะครับ